sapp_poll เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์คำถามวันนี้คือ
ลูกอมอ่ะ
ซื้อขนม
น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าครับ
อะไรก็ได้
ขนม
ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ
ซื้อไส้กรอกเซเว่น
ซื้อของกินครับ
ซื้อกาแฟครับ
ซื้อกล้วยทอดค่ะ
ซื้อ3ตัวตรง10
ซื้อส้มดองครับ ซื้อมาม่า
ซื้อไอติมค่ะ
ซื้อเวลา
ไปซื้อน้ำบ้านป้าค่ะ ซื้อข้าวครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอิ่มเลย
อ้วนด้วย
ทำงานพิเศษ
ชอบหาอะไรทาน
อะไรก็ได้
เล่นเกม
เลี้ยงลูกค่ะ
เมามอยค่ะ แบกหมอนค่ะ
ฟังเพลงนะครับดู วิดีโอนู่นนี่นั่นครับใครเครียด
นอน
ช้อปปิ้งออนไลน์
เล่นเกม
แกงเขียวหวานไก่ครับ
ส้มดองไหมครับ
ขนมจีนเมรี
หมูกระทะ
เค้ก ชาบูชิ
ผัดกะเพรา กินไส้กรอกเซเว่น
นม
ทาน มาม่า
ปลาทูค่ะ